ว้าวว้าว ดึงอีกแล้วอ่ะยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่พ้นช่องแคบ เออใช่ อุ้ยต้องแบบนี้ด้วยเหรออุ้ย ได้บัตรมาแล้วค่ะ เดี๋ยว ใช่พี่ก็บอกให้ไป ATV ก่อนแล้วค่อยไปล่องแก่งค่ะเดินไปตรงไปใส่หมวกแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปตรง ATV เดี๋ยวพี่เขาน่าจะแนะนำค่ะ โอเค
เดี๋ยวเราไปล่องแก่งกันก่อนดีกว่าค่ะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ๋อได้ค่ะ
มีฟองกันน้ำแล้วก็มีปลอกแขนบริการนะ
อ๋อเขามีฟองกันน้ำให้ด้วย
แล้วก็เอาน้ำลงไปทานได้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
นี่ไงน้ำ
ได้เลยค่ะ โอเคสรุปเปลี่ยนใจ พี่ก็บอกว่า ATV ฝนตกไปเพิ่งตกไปมันน่าจะเละนะคะก็เลยให้เป็นล่องแก่งก่อน ไปเลือกเสื้อเลย
ไปล่องแก่งก่อน
อ๋อเออใช่อ๋ออะไร
ใส่สีอะไรดีนะ
ไปดี
มีไซส์เดียวใช่ไหม
คิดออกแล้ว
ไซส์เดียวใช่ไหมคะ
ไซส์เดียว ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดู ความรัก รับเสื้อเลยนะคะเป็นนักสู้
ขอบคุณค่ะ
พี่ จะเปียกไหมคะเปียกใช่ไหม
อ๋อจะเปียกพี่เขาบอก
จะเตรียมพร้อมเปียก จะได้เตรียมพร้อมเปียก
น้ำมันจะเข้าออกเรือได้
อ๋อค่ะ
อันนี้กี่คน
ขอไปเอาของก่อนได้ไหม
ไหมครับ บอกแล้วนะ
ยังพร้อมยัง
พอแล้วค่ะ
เราจะนั่งหย่อนก้นลงไปที่ท้องเรือเฉพาะลงรางสไลด์นะครับ เมื่อถึงน้ำแล้วนั่งบนหมอนทั้งหมดพร้อมพาย ลงไปแล้วแก่งอยู่ขวายังไม่ไปครับหลบก่อนเพื่อคอยไปพร้อมกันครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
เข้าใจเนาะ
เดี๋ยวแก่งอยู่ขวานี่ไง
เขาบอกว่าให้หลบก่อนเราต้องรอถ่ายใช่ไหม
นี่เราเข้าตรงนี้พี่ ถูกแล้วตรงนี้แหละ
รอถ่ายเขาก่อนไง
มันต้องไปรอถ่ายตรงนี้
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม มองเห็นไหมถ้าตรงนี้มองเห็นไหม
เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องไปอีก
ไปอีกเหรอ
นึกไปตรงเกาะบัว นี่นะ ไอพี่เขาให้นั่งบนหมอนตอนพาย
เอาเหรอ ตอนเนี้ย
ทุกคนคะ
ตอนเนี้ยตูดกูเปียกหมดแล้ว โอ๊ย
เออตรงนี้ได้
ได้ไหม
โอเค อ่ะ ได้ พี่พายฝั่งนี้เข้า มาแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
พายมานี่พายมานี่ นี่
นั่งข้างบนได้ใช่ไหม
พี่ป๊อปตอนนี้เรารอใครลำสุดท้าย
ถ้าพี่เดยคิดนะ
เขาบอกให้รอก่อนพายมานี่ พายมาตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเรือ แพพี่เดือยจะไปตรงนั้น เขาให้มาหลบอยู่ฝั่งนี้
เออได้
เสียวมากไม่คิดว่ามันจะเสียวขนาดนี้
เฮ้ยชอบมากเลยอ่ะ
อยากเล่นตรงนี้
อยากเล่นตรงนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
ไอ้ปีไม่ต้องพายแล้ว
ไม่มันไปเองคุณจะอยู่ได้มันอยู่
เอาขอบคุณขอบคุณ
ตรงนี้แหละจะได้ถ่ายได้ เนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายพี่แดงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละ มาฮะผู้ชายคนเดียวของทีม เสียวมากมากเลยกรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลย อุตส่าห์ว่าจะไม่กรี๊ดนะ มันเสียวจริงๆ แล้วเห็นเขาเล่นไงนึกว่าแบบธรรมดาธรรมดาแค่ลงแค่นี้
กูยังไม่ได้กด
กดถ่ายไม่ทันใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาจอด
มันจอดไม่เป็น
เออ
ไปครับ
อันนั้นสบายกว่าเขาเลยนะ
ไปครับ กูจะถ่าย
อะไรเนี่ย
ไปแล้ว เอาไป
ไว้คนหลังอ่ะไอ้ปี้ถือกล้อง
เดี๋ยวพายไป
มาแล้วค่ะ อ่ะถือกล้อง
มา
อันนี้ยังไม่หยุดถ่ายเลยนะ
โอเคไป ตอนนี้มือฝีพายเรานะคะ
เออ ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เคยพายอีโปง
อะไรวะ
ไม้พายมันลื่น
นะครับ
โอเคค่ะพี่
ใครขยับมานั่งหน้า
นั่งหน้าใช่ไหมคะ
ใช่
เก็บไม้ไผ่
ว้าว ว้าว ระวัง ระวัง เดี๋ยว โอ้ มาออกจากตรงก้อนหินมาแล้วนะคะ นี่ได้อยู่ไหม
ได้
เออเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมาก สบาย สบาย ได้อยู่ได้อยู่สบายมากสบายมาก เออไปละไปละไปละ ไปไปไป
มาแล้วครับ
จอดก่อนได้ไหม
ไม่ไปหาตกบุงตกบุง
เอาลงเรือน้อยลอยวน
ถ่ายรูปให้พี่เขาหน่อยพี่เขาชูนิ้วแล้วเนี่ย พี่เขาชูนิ้ว
แค่ เอาตัวเองยังไม่รอดเลย เอาเนี่ยน่ะนั่นไปหาเขาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ผ่านมา
ชนเขาทุกลำเลย ชนเขาทุกลำเลยเนี่ยจะไปชนเขาอีกแล้ว
ผลไม้นี่แหละ หวีเธอเป็นผู้หญิงที่หุ่นบางร่างเล็กมาก
พี่ๆเขาบริการดีมากครับ
ที่บ้านสอนให้พายเรือค่ะเนี้ย
เอาละครับตอนนี้จราจรติดขัด
มันนอก
โอ้หญ้าทะเลต้องมีพยูนอีกนะ
เนาะ ไม่ไหวนี่บอกเนาะ
อ่ะได้ค่ะไม่ไหวค่ะ
เออ
ฮะ ไม่ไหวเหรอ
ยอมยอมยอม
เอาผูกติดกันเลย
ไปด้วยกันได้ไหมคะ
ผูกติดกันไป
โอ้ยขอโทษค่ะ
เอาชน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ
พี่หนูขอโทษนะ
เหมือนนี่เสียเลยอุตส่าห์ ดูอยู่ใหญ่เลยสุดမကြောက်ပါ
ตอนนี้ โอ้แบบว่าหยุดถ่ายไม่ได้จริงๆครับ นุก เดี๋ยวนุกเอานี่ไปถ่าย เดี๋ยวแซงก่อน
ည နေဒီကြည့်ရတော့တောက်တောက်တော့
เราเนี่ย
แรงแล้วเหรอ
ဟိုမှာ ဟို
ไม่ กล้องติดนะฮะควรขออนุญาตเช็ด
ဒီကမ ရတော့
สนุกตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะเอา ทำอะไรใหม่ นี่ ขวาไหนขวาไหน นี่ทำเป็นเทคนิคนะ คือเพื่อนข้างหน้านะเพื่อนข้างหลังไม่ทำตามนะเพื่อนข้างหลังไม่ได้ทำตามนะป๊อปมันก็เลยเป็นแบบนี้ คือ
เขาฝากไว้แล้ว
พักบ่อยมากอะสองคนเนี้ยพักข้างทางบ่อยมาก
ไหวไหมเนาะ
ไปไหมน้อง
ยังไม่คิดทางนี้เนาะ
ขนาด ยังไม่ครึ่งทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ระยะทางประมาณ3 กิโลใช่ไหม
3 กิโลครับ
3 กิโล
ประมาณนี้3 กิโล
มีตรงนี้ตื้นมีหญ้าแบบนี้ด้วย
ไหวไหมพี่ คนเดียวไหวไหม
เอาเปรียบพี่เขาแล้วพี่เขาพายให้นะ
มึงไม่อยู่เลยนะไม่
พี่เขา บริการดีมาก
มาเลย
นี่ทำเป็นแรงนะทำเป็นแรงนะ แรงเข้าป่า เอ๊ะได้ ไม่เข้าป่าแล้ว ไปเลยไม่ใช่พี่เขาไปช่วยพี่เขาพายไง อ้าวอ้าวฉัน
อ้า
อ้าวอ้าวทำไมคุณพายแบบนี้ล่ะคะทำไมคุณพายแนวนี้เลยเหรอคะ
ว ดีเลย ดีเลย ดีเลยแบบนี้
พายถอยหลังได้ด้วยเก่งมาก
ผมไม่อยากจะโชว์แล้วผมไม่อยากจะคุยหรอก
นี่ดูว่าทำได้
ผมอาย ไอ้พี่หนีดิ
มาพร้อมกับสาหร่าย อ้าวชนอีกแล้ว นี่นะนี่เราพายคนน้อยนะเรายังชนกันขนาดนี้ถ้าคนเยอะเราจะชนเขาขนาดไหน นี่เรามีกันแค่1 2 3 4 5 5 ลำนะฮะ5 ลำเราชนกันแหลกเลย เดี๋ยวช่วยพี่หนูมาแล้ว ตกนี้ไม่ได้ตกนะค่ะเปียก มีประทัดด้วย เป็นเสียงไม้พายนะฮะ แม่หนูหนาว พี่ก็บิวเก่งเหลือเกินเปียกเบิด
วิทย์เก่งจัง
ขอใส่นี่ด้วยนะกูค่ะ
น้ำเขาเรือ เออท่านที่จะเรียนน้ำก่อน
ถึงช่องอีกแล้วถึงช่อง
ตอนนี้
น้ำพอดีเนาะน้ำกำลังพอดี แบบไม่แรงไม่ไหลแรงเกินไป เอาดูทางนู้นดูทางนู้น เอ้ยได้อยู่ไม่ชนหิน มันมีเสียงน้ำไหลข้างหน้า เอาแล้วเตรียมอีกแล้ว เตรียมตกอีกแล้วไปเดี๋ยวลงอยู่แล้ว ไปแนวขวางแล้วแนวใหม่เว้ยแนวใหม่
กูจะไปนั่งหลัง
เดี๋ยว
จะพายแล้วนะ
เออพายเลยเร็วเขาจะมาแล้วเร็วสีพายเร็วเร็ว มึงถ่ายอยู่ไง เร็วเร็วสิเขามาแล้ว เดี๋ยวให้เขาพายแป๊บนึงฮะ
ไอ้นี่ไปตามน้ำ
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อีลักอีหลุนมาค่ะ
อีโน่
สามลำมันเดี๋ยวดันเออพอดีไทยเดี๋ยวอันนี้ดันได้ไง เป็นสตาฟเองละเอาเลยจัดการเลย เป็นสตาฟเองแล้วนะตอนนี้เพราะพี่เขาดูแลไม่ไหวแล้วของพี่เข้ามาสองคน ไป
โอ้มึง
<laughs> พี่เขาจะแซงแล้ว ไป กรีดค่ะ กรีดอย่างเดียวค่ะการกรีดจะช่วยได้ใช่ไหมไม่ต้องพายก็ได้ <laughs> มาก้อนหิน โอเค เลิศ พายกันนะเนี่ยเอ้าติดอีกแล้วติดหลังอีกแล้ว ติดก้อนหินนะฮะกด ดีแล้วมีหมวกกันน็อกรู้แล้วใส่หมวกกันน็อกเพื่ออะไรกันไม้ไผ่
เออ
โอ้ ดีนะมีหมวกกันน็อกกันไม้พายโขกหัว สวัสดีค่ะ
သူတို့နေဘာဖြစ်လို့လုံးမရှိ
ตกปลาเหรอคะ ได้หรือยังคะได้ปลาไหม
เออเขาเก่งนะเขาไปคนเดียวได้อะ
พี่ก็เริ่มเก่งแล้ว พายคนเดียว โอ้ดอกบัว ข้างหน้ารกมากนะคะไม่รู้ยังจินตนาการไม่ออกว่าจะไปยังไง ว้าก็เลย โอ้สงสัยกว่าเราร้อนบริการเป็นบริการของเขา มันมากฮะนี่แค่เริ่มนะ
อ้าว
นี่ วิดีโอ มันมากทุกคนแค่เริ่มก็แบบมันสุดๆแล้ว
เหนื่อยแล้วค่ะ
เรื่องไหนละเอ้ยหรือว่ามันจะหมดแล้ววะมันจะหมดที่มันแล้ววะ
ไม่เดี๋ยวมันมีลงอีก
อ๋อยัง วันนี้ดอกบัว ดีมากฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8:30 ป่ะ มันหรือไม่ก็เกือบ 9 โมงนะคะ ก็ยังไม่ค่อยร้อนมากแล้วก็โดนเปียกน้ำไปละ เรือชนกันไปละ ตกเรือไปแล้วค่ะเรียบร้อย อ้าว ไม่ อ๋อติดไม้อ๋อเราทำได้ เราทำได้ฮะทุกคน เข้าป่าไปหลายรอบแล้ว เออซ้ายขวาสลับกันนะสลับ เอาเข้าป่าแล้วผม
ว่าแต่เขา
เข้าป่าทำไม
ซ้ายซ้าย
ไม่ต้องพายเราถ่ายคลิปให้ อ้าวชนกันแล้ว มาจะไปชนเขา มึงไม่ครับ ทำแต่กันตลอดทาง เฮ้ยมันจะมีที่ลงอีกแล้ว
เราจะได้ถ่ายครับ
เราค่อยเอาหัว
ถ่ายวิวตอนพายไปด้วย
ดูนะฮะ
ไป
ไปแนวขวางเลยค่ะ
ทำไมพายเรือแบบเนี้ย
นุกเอาไม่ขยับนุกนี้
สุดยอดค่ะ เอาเดี๋ยวไม่หนักหลังอีกแล้ว หนักข้างหลังอีกแล้วบอกแล้วให้คนหนักออกมานั่งหน้า นี่หลังสวย เดี๋ยวทางนู้นเราอีกแล้วทางนู้น อ๋อจะถ่ายไม่ได้ มามึงถ่ายคนเดียวนะจะถ่าย ตอนนี้มันจะไปได้ไง ติดนะฮะติดนะฮะเนื่องจากเรามีถ่วงหลังหนักเกินไป ขับไปก่อน มีพี่เขาคอยช่วยตลอดทางเลยน่ารักมาก เยี่ยมอุ้ยพายเป็นนะเนี่ย อุ้ยดอกบัวสวยจังเลยตรงนี้ สวยมาก เอาสองคนนั้น เข้าป่าทำไม แต่พี่ใจดีเลยเนาะไม่ต้องพายพี่เขาพายให้แล้วก็ถ่ายอย่างเดียว พอดีเลยอ่ะ เมื่อกี้แวะเติมน้ำมันเหรอคะ แล้วปั๊มเหรอนะอ่ะเดินอยู่ก่อนนะคะ
เราไม่ชอบไปเดี่ยว
เออ
ไม่ไหวไม่บอก
อ๋อฮะ
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวเหรอ
ยอกยอกยอก
เอาผูกติดกันเลย
ไปด้วยกันได้ไหมคะ
ผูกติดกัน
ขอโทษค่ะเดี๋ยวนะ
เข้าป่าแล้วค่ะเข้าป่าแล้ว
หาเรื่องเหรอ
เอากลับลำทำไม กลับเฉยเข้าไปทางนู้น ดึงอีกแล้วค่ะยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่พ้นช่องแคบ มันจะสวยมันเดิน อยู่ ช่องแคบช่องแคบ นอนแล้วนะ ไหลเลยฮะนี่ไม่ต้องพายฮะ นอนแล้วเหรอ เป็นยัง เดี๋ยวพี่เขาจะผลักใส่ไล่ส่งเราลงนะ ตรงนี้สูงมากจริงตรงนี้ทุกคนคงถ่ายไม่ได้ต้องเอาออกก่อน สวย ชน โอ้ยพี่เขาอุตส่าห์เพิ่งกลับหน้าได้ ชนเขาพี่เขาถอยหลังอีกแล้ว ขอโทษค่ะ
สามสามสามเจ็ด
สบาย แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เอ๊ะ
แจวมาแจวจ้ำจึก เข้าป่าไผ่เป็นหนึ่งกลุ่มค่ะ โอ้ยสวยจังเลยตรงนี้ อ๋อนี่เป็นแบบนี้ ติดหลังตลอดเลย โอ้โว้โว้พี่เรียนโว้โว้โว้ ขอโทษค่ะพี่เขาเป็นมา
จะขบไหมคะนุก
ไหนตะขบ
นี่ไงบนหัวมันเนี่ย
อุ้ยมีลูกด้วยเออใช่ อุ้ยต้องแบบนี้เลยเหรออุ้ย เอา เตรียมลงล็อกอีกแล้วค่ะ
ใช่คือซาซาลามซาลามดี
นี่เนี่ย
ผลไม้ให้นะคะ
กินเลยคะ เชอรี่พี่ก็เก็บให้ด้วยโอ้น่ารักมาก
ไหนลองชิมก่อน
เชอรี่ประสานตะขบ นี่เจอช่องแคบอีกแล้ว ช่องแคบช่องแคบอันยืนยัน เราไม่ต้องพายนะคะเรามีฝีพาย ว้าวว้าวว้าว ฝีไม้ใหญ่มาก สวยมากเลย จริงว่าเหรอ ลงไปดิ เจ๊ ลงไปข้างหลังอ่ะมึงอะลง พ่อมึงลงเลย เจ๊ไปก่อน ลงยังลง มึงก็ที่ขนาด ช่องแก้มมันมาก มันมากฮะ เข้าป่าเหรอ เข้าป่าเหรอแล้วโอ๊ยตูดตำ จะถึงแล้ว อ๋อชนอีกแล้วจะถึงแล้วยังชนอีกอันนี้สะพานอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะฮะ ติดเก่งแล้วก็ลำนี้
คิดกับเดียวสองพี่น้อง
น่ะติดอะไรอีกแยะโอ้ย เข้าป่าเรียบร้อย เรียบร้อยหมุนตัวเองพี่อนุด้วย สนุกมากแล้วก็สบายมากไม่ต้องพาย นี่สะพานอยู่ข้างหลังเรานะฮะ มีช่องแคบอีกแล้ว มีช่องแคบเยอะมาก ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ติดอีกแล้วเหรอ เรียนเทคนิค ดีมากจะไปชนเขาอีกแล้วฮะชนค่ะ อยู่ดีไหมวะเนี่ยพี่ขอโทษ ไม่ว่าจะไปโดนพี่ค่ะขอบคุณค่ะ ยี่ถ่ายสักหน่อย ว้าว มาแต่เช้าฮะคนไม่เยอะ ว้าวสวยมาก